สวัสดีค่ะ อันนี้คือหัวมัน ใหญ่มาก นี่ทำการงัด ใหญ่ ใหญ่แบบกินทั้งหมู่บ้านเลย เอาแปะไว้ตรง ปลูกไว้ตรงโคนต้นขี้เหล็ก กอดรากขี้เหล็ก กอดจนเปื่อยเลย กอดรากผุเลย หัวใหญ่ ใหญ่มาก ทำขนมกินได้หลายแบบ ต้มกินก็ได้ บวช บวชมัน มันอะไรนะพี่
มันมือเสือ
อ๋อ มันมือเสือ แต่ถ้ามันมือเราก็ต้องรักษา อันนี้มันมือเสือใหญ่จริงๆ กินทั้งหมู่บ้านก็ไม่หมด แค่นี้นะครับ นี่นี่คนคนจัดการไหนหันหน้าขอดูหน้าหน่อยค่ะ โอ้ อันนี้คนจัดการมันมือเสือ แต่ไม่ใช่เสือนะ คน
โดนรากไม้
ขึ้นมาแล้ว ใหญ่จริง ใหญ่ของจริงนี่ หัวใหญ่มากกินกันทั้งหมู่บ้าน อันนี้หลุม หลุมที่ปลูกไว้ที่ขุดขึ้นมานี่ใหญ่จริงๆ ใหญ่ โอ้โห หลายกิโล กินทั้งหมู่บ้านเลยนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาหน่อเล็กมันไปปลูก ปลูกใหม่ ปลูก อันนี้กี่ปีนะพี่
สองปี
สองปี มันไม่ฝ่อนะ หัวมันไม่ฝ่อเนาะ มันก็ยังคงความแน่น มันนี่อร่อย มันมือเสือ
เวลาเครือมันตายมันเครือมันขึ้น
ดูความใหญ่
เวลา
ใหญ่
เวลาเครือมันเหี่ยวมันตายแล้วให้มันขุดมากินได้
อ๋อ ปลูกไว้พอเครือเครือมันตาย
ปีปีหนึ่ง
ปีต่อปีเนาะแต่อันนี้ไว้สองปีมันก็ไม่ฝ่อทิ้งนะ
เออ ใช่
โอ้ยใหญ่จริงๆพุ่นนะโอ้เต็มหน้าจอเลย แค่นี้นะ